สวัสดีค่ะท่านผู้ชม อุ้ยวันนี้เป็นวันอะไรคะเนี่ย มีแต่เพชฌฆาตเต็มไปหมดเลยดูสิ ตามล่าเราแบบ จะเอาเป็นเอาตายให้ได้เลย มีแต่เพชฌฆาตอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โห เยอะมากเลยตัวเนี่ย ปึ้ง ไปละ ไปละ หนีไปละ กินก่อนนะจ๊ะ อ่ะ ไอ้ตัวนี้ ตัวนี้ มาอีกแล้ว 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 มันจะมาตัดแต่หน้าเราอ่ะ ดูดิ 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 ดูมัน ดูมัน วิ่งออกแบบสุดฤทธิ์สุดเดชเลย เราก็ต้องหนีแบบ โอ้โห คะแนนเหลือน้อยอ่ะ วิ่งหนีอ่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ นี่คือช่อง Jume Awesome นะคะ ในเราเล่นเกมอะไรกันนะ Snake Rivals ก็ถ้าเป็นท่านที่รับชมตลอดก็รู้อยู่แล้วนะคะว่า พี่จุ๋มชอบเล่นเกมนี้มากเลย คือเกม Snake Rivals นะคะ อย่าเพิ่งกิน อย่าเพิ่งกิน ให้หมดก่อน หมดก่อน วิญญาณหมดก่อน นี่ ก็หม่ำเลยค่ะ เอาไปก็พูดน้อยอีกแล้วนะจ๊ะ คะแนนตอนนี้ของรารูอีสนะคะ ก็ได้ที่ 10,000 นะคะ อันดับที่ 5 นะคะ มาดูกันนะคะว่าวันนี้รารูอีสจะได้ใส่มงกุฎกับเขาหรือเปล่า ท่านผู้ชม น้องๆท่านใดนะคะ ที่สนใจเห็นพี่จุ๋มเล่นแล้วอยากเล่นเกมก็ดาวน์โหลดมาเล่นเลยจับฟรีฟรีฟรี สนุกมากเลยค่ะ เราสามารถเปลี่ยนแปลงแต่ว่าต้องได้คะแนนให้ได้เยอะๆก่อนนะจ๊ะ แล้วค่อยเปลี่ยนรูปร่างก็เป็นงูธรรมดาธรรมดาตัวเขียวตัวอะไรไปก่อนนะจ๊ะ นี่ตัวเนี้ยที่วิ่งไล่เราชื่ออะไรเนี่ย อือหือ วิ่งไล่ล่าเราอย่างกับ จะเอาเป็นเอาตายให้ได้ มีอาหารตรงนี้พี่จุ๋ม อาหารตรงนี้ อาหารตรงนี้ค่ะ แล้วก็ลูกแก้วตรงนี้ ฟืบนี่ อือหือ มาอีกแล้ว นี่ ระวัง ระวังพิษภัยด้วยนะจ๊ะ อันตราย อือหือ มีตัวแบบ โอ้โห เหมือนตัวเราเด็กเกือบชนพี่จุ๋ม โอ้ย อะไรกันเนี่ย อันตรายเหลือเกิน งูเยอะ งูแบบสายป่าสายเฟี้ยวก็เยอะนะจ๊ะ 12,000 อันดับที่ 5 นะคะ ใครเอ่ยมาอยู่ในวงล้อมของเรา ไปดีกว่า ไอ้ตัวนี้รอปาดเราอยู่ อันตรายมากขอบอก อ้าว ตายซะแล้ว โอ้โหยิงเราใหญ่น้อยยิงเราใหญ่น้อย ตัว question mark เนี่ย ปึ๊บโอเคอ่ะดูต่อไปเพิ่มคะแนนเลยพี่จุ๋ม เขายิงเราขนาดนั้นซะ เพิ่มคะแนน 13,000 ค่ะพี่จุ๋ม 13,000 ค่ะ 13,000 ค่ะ หมดแล้วจ้าหมดแล้ว ตอนนี้ก็ต้องสร้างอาณาเขตเหมือนเดิมนะคะสร้างอาณาเขตนี่
Besides you survive. It's good
No feelings either.
Keep your eyes closed.
เอาลูกแก้วก่อนลูกแก้วลูกแก้วอ๊บโอ้โห แกเจอตอร์ปิโดฉันแน่ เอ้ยนี่เป็นไง ตอร์ปิโดเราหม่ำยังจ๊ะฉันรู้ว่าเธอนี่แหละ
This looks like the end.
ฮ่าฮ่าฮ่า ว้าวเจ้าโอ้โห วิ่งมายังกับหิวมากเลยนะแกโอ้โห เป็นลายแบบ เหมือนกิ้งก่ากิ้งอะไรโอ้ย
I love cryptozoology.
ลูกแก้วดูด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 อ้อมไว้อ้อมไว้ค่ะพี่จุ๋มอ้อมไว้อ้อมไว้
No more detours.
ถูกต้องอ้อมแล้วจ้า หมดค่ะหมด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 ลูกแก้วลูกต่อไปค่ะเป็นไรเอ่ยลุ้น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  พิวโอ้ตอร์ปิโด โอ้โหตอร์ปิโดค่ะตอนนี้คะแนน 14,000 นะจ๊ะอันดับที่4นะคะ อันดับที่4 top 4
Here, Sergeant and Gay. Guess this one's mine.
14,000ค่ะ จัดไปเลยค่ะ ดูดไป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  มีอะไรไหมเนี่ย มันชอบมาหลบแอบแอบข้างๆตัวใหญ่อย่างเราเนี่ยแล้วเราก็จะชนมันแบบโดยไม่รู้ตัวนะครับ น้องๆเพื่อนๆนะคะเล่นก็ระวังนิดนึงถ้าเราใหญ่เราจะมองไม่เห็นตัวเล็กเลย หมดแล้ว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 ค่ะ หมดแล้วอย่าวิ่งนะคะเดี๋ยวพลังงานเราจะตัวเล็ก ทำให้เราตัวเล็กได้ 15,000 อันดับ3โอ้โหเราจะได้ใส่มงกุฎเขาหรือเปล่าฟึบ อันดับ1ตั้งโอ้ 30,000 พี่จุ๋ม เสียงเป็นเสียงการ ลึบนี่ เฮ้ยตัวเล็กระวังตัวเล็กโอ้โหดีนะ ดีแล้วเนี่ย ไม่มีใครเห็นอาหารเลย
Well, I think we just killed the last of the U.S.
ขณะนี้จุ๋ม 15,000นะคะ
They better
ที่พูดไม่ออกเพราะว่าอันดับ4มันก็16,000เหมือนกัน โอ้ย อย่าวิ่ง อย่าวิ่ง อย่าวิ่งนะคะ
The president's family. Call this work.
Freeze! Secret Service.
ระวังตอนเนี้ย มือไม้เริ่มเพี้ยนแล้วพี่จุ๋มเริ่มเพี้ยนแล้ว
We're not trying to cause trouble.
ไม่วิ่งค่ะ อันดับ3อยู่จ้ะ อันดับ4แล้ว โอ้โห เขาได้ลูกแก้วแน่นอนชัวร์ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร
Brains instead of bullets.
มาแล้วลูกแก้วมาค่ะ ฟิว ไอตอร์ปิโดอีกแล้ว ทำไมต้องให้ตอร์ปิโดเราด้วย เราไม่อยากจะฆ่าใครเลย
I'm Agent Johnson. That's Agent Johnson.
โอ้ โอ้ โอ้
Before you ask, no, I'm not related. And yes, it's great we're both agents. Do you always have to say that? It undermines our authority. Please give us our authority. Now, what were you saying about saving humanity? About 8 years too late, don't you think?
โอเค วิ่ง กินเลยค่ะ พี่จุ๋มกินเลย
We have reason to believe that Sauber intends to launch some kind of biological attack on all surviving humans and zombies in order to cleanse the world and repopulate it with their genetically modified offspring.
โอ้โห
You have a problem with this?
คือมันเยอะมาก ลูกแก้วเยอะมาก เราก็ จัดไปเลยค่ะ
Can I just speak to the president?
อันดับ4เหมือนเดิมนะคะ อันดับ4 ลูกแก้วยังอยู่ไหมเอ่ย
President, she never get
เราล้อมไว้ต้องยังอยู่สิคะ
Yes. I always do.
The president.
Let's go.
อันดับ4เหมือนเดิมนะคะ
Intruders. It's on the floor.
Sorry.
อย่าเพิ่งตายก่อนจะตอนนี้คะแนนกำลังสูสีมากเลย อ่ะ อันดับ3แล้วจ้า อันดับ3แล้วจ้า สงสัยแกคงจะเร่งมากไปอ่ะ
You are the president.
เรา โอ้ย ไม่เร่งละ เสียพลังงาน เฮ้ย
Are you Carlson?
เฮ้ย <laughs> ชนสักกระเทือนเราจะชนฝาผนังเอา ชนกำแพงเอาเนี่ย โอ้ ก็บอกแล้วอย่าเข้ามา อย่าเข้ามาเนาะ
There were four of us. Most of what was left of the government evacuated to America yesterday.
อันดับ 3 ค่ะอันดับ 3ค่ะ
We were supposed to follow them and to the most of us.
Yeah, but we just killed a few officers for that.
Thank you for that.
Sure.
The last of ours. Not much of a loss. Another week before anybody realizes. However, President Time is of the essence. We are on a mission to find a secret weapon to to access it. What can I do? You can do
Right.
Thumbprint?
Yeah. That sounds crazy.
Skin. I hope you didn't go to too much trouble to come here to meet us. But I'm useful. No thumbprint, no
Ew.
อันดับ3นะคะ 19,000 นะคะ
I don't I care your job
อันดับที่1 30,000 เราก็ทำใจนิดนึงนะคะ เพราะเขาห่างเรามากยกเว้นว่าเขาจะตายซะก่อน
It's not as glamorous as the actual Oval Office, but we do have bottled water. And the presidential jelly beans from the 80s.
ฟับ โอเค
Go ahead and help yourself.
19,700 โอ้โห สวยงามมากอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห มีแต่ตัวชนเราหมดเลยเนี่ย
Thumbs?
กลับไป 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 ฮึบ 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 ฮึ บ
A few days ago, I had another visitor.
อ้อมไว้จ้ะ อ้อมไว้
Didn't understand why.
มันคืออะไรเฟิบ นี่ ไม่เปลืองแรงวิ่ง
Kill me and then cut off
พลังดูดนะคะ
I had to take the sedative I was offering. When he cut off my thumb, he was
ฟึบเดียวเอาอยู่ โอ้ย มีอะไรชน
I tried to tell him it wasn't my thumbs he needed.
แฟบ 20,000 แล้วค่ะ ลารูอิส 20,000 แล้วจ้า
Just
ตัวที่ตามเรารู้สึกว่าจะตายแล้วนะคะ ไม่เห็นเลย
When I woke up, he was gone. So were my thumbs. I never told him. We thoughts repeating his
อันดับ3อยู่นะคะ ตอนนี้มีรุ้นไหมคะ 20,000 แล้ว อันดับ1ได้ 36,000
Tell you the same thing I tried to tell him.
ลูกแก้วมาให้เราแล้ว ลูกแก้ว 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 กันไว้ กันไว้
Do you have until
กันไว้ กันไว้
So is that a meeting?
กันไว้ กันไว้
I'm who takes over the office.
The vice president
And if the vice president dies, it goes to the Speaker of the House, then the President of the Senate, then each cabinet member in turn.
โอเค เล็งไว้จ้า เล็งไว้จ้า นี่
Assistant to the Secretary By the time the line of succession got to the secretary, he was dead, and I was acting secretary.
ยังไม่มีอะไรให้ดูดจ้ะตอนนี้
So
เฮ้ย เสียวเสียวมาก
He was president, which is why we
ตัวเล็กตัวน้อยเต็มไปหมดเลยค่ะ นี่คือเกม Snake Rivals นะจ๊ะ ที่แต่งตัวได้สวยงาม ดูสิคะ เป็นรถไฟ เป็นมินนี่ เป็นจิ้งจกตุ๊กแก เป็นปลาวาฬปลาโลมานะคะ เป็นฉลามได้หมดเลยนะคะ แล้วก็เลื้อยอย่างสวยงามเลยนะคะ เกมนี้ 3 มิติ
You
โอ้โห จะตายไหมพี่จุ๋ม ไปดีกว่า เป็นผู้น้อยดีกว่าตอนนี้นะจ๊ะ คะแนนก็ยัง 22,000 โอ้ย ห่างจากที่2 28,000 ตั้ง 8 6,000 ค่ะ
So great.
6,000 7,000 ราวๆนี้นะคะ มาค่ะ ลูกแก้ว ลูกแก้วค่ะ
Found that was infested with zombies.
It was approximately 0 states of that
เฟล
President was for life.
เฟล
Designated Johnson here is
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าพี่จุ๋มอย่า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 
Bugging out to America as soon as the exfil team arrives.
อย่าอย่าอย่า โอเค โอ เค
Back to you later.
มันเสียวอะจักหัวหันไปทางไหน <laughs> โอ้โหแม่ เจ้า
This is going to be a suicide mission.
เฮ้ย
Did you say Black Widow?
โอ้โห ตัวใหญ่ตายพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่ตายค่ะพี่จุ๋ม
It's hard to explain.
โอ้
To tell her
ใหญ่มากแค่ไหนเนี่ย โอ้โห ตัวนี้ใหญ่ขึ้นมาในบัดดล เออ แกก็ตายเหมือนกันนะคะ
to show you.
ฟึบ นี่
I knew somebody was coming. I just wasn't expecting
ฉันไม่ได้แย่งกันนะ ฉันเล็งอยู่เมื่อกี้
funds.
เฮ้ย จุ๋ม จุ๋ม <laughs> ตอนนี้มือไม่รู้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยงงไปหมดแล้ว เล่นนานแล้วชักจะเบลอๆนะ กว่าจะได้ที่หนึ่งเนี่ย โอ้ย จริงๆแล้วก็คือเพิ่งมาเริ่มอัดตอนที่ตัวโตๆเนี่ย เพราะว่าอย่างนี้นะ ไม่อยากให้แบบเวลามันนานเกินไปนะ สำหรับการรับชมนะคะ กว่าจะใหญ่ได้นี่คือมันไม่ได้ฟุกๆนะมันก็กว่าจะกินได้ กว่าจะได้คะแนน กว่าจะได้ลูกแก้วนะคะ เฟล
Go ahead. Play it.
ถูก เอาไปสิ โอ้ มือไม่โดนตัวเร่ง
I skipped my
อย่าไปชนอะไรตายนะคะ ชนก้อนหงก้อนหินอะไรพวกเนี้ย
Black Widow.
ฟึบ โอเค ฟับ นี่ คะแนนตอนนี้ก็ 23,000 แล้วนะคะ เห็นลูกบอลแวบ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 นี่ เฮ้ยเฮ้ยพี่จุ๋ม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 ระวังตาย ไม่เห็นหัวเขาเลย โอ้ย เสียว เพราะว่าเรายังไม่ได้ที่หนึ่งเลย
Welcome to the day after the end of the world.
23,000 เขายังไม่ยอม
If you're watching this,
ตายกันเลยเนี่ย
World War III is over, and we have lost. Our first, second, and third strikes have failed to annihilate the enemy. Our major cities have fallen. The Corn Belt is a wasteland of radioactivity.
โหงูเยอะมาก งูเยอะมาก
Anyone who survives day one will be dead in a week from fallout or contaminated corn.
พูดน้อยก็เยอะเหลือเกินนะจ๊ะ ระวังจะไป
Habitats for our enemy.
ตำพูดน้อยเนี่ย
With a landmass twice the size of the U.S., some inevitably escape the nuclear devastation.
ฟับ
They begin to repopulate, and as the radiation dissipates,
ยังเป็น 23,000 อยู่นะคะ
what was once the United States of America.
ฟับ เฮ้ย ต่อไปดู
No
เราไม่เอา เอ้ย อย่ายิงตัวเองสิ อย่ายิงตัวเองสิพี่จุ๋ม
Now is the time for Black Rainbow, the fourth strike doomsday weapon, designed to defend U.S. interests even after the U.S.
โอเคพูดน้อย
has been obliterated.
โอ้โห
The patented Pathfinder system
มันก็แล้วแต่ดวงนะจ๊ะ จะได้อะไรอ่ะ
uses autonomous aircraft, we call them drones, to disperse the flesh-eating bacteria necrotizing fasciitis into the upper atmosphere, where it multiplies and falls to the ground, killing everything it touches.
ใหญ่เข้ามาล้อมเราพี่จุ๋มจ๋า
Black Rainbow is the ultimate autonomous weapon.
รถไฟมาแล้วฉึกฉักปูนปูน รถไฟไอน้ำนะคะ เพราะว่ามันมีรถไฟขบวนรถด่วนด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย โอ้โห อีตัวนี้คือ
Follow me. We're the global doomsday weapon. Is it a party slam will give you access to it? Yes. It's got a lot more crack in that one. And if service.
แต่รถไอน้ำก็เป็นรถด่วนได้นะจ๊ะ ฉึกฉักปูนปูน รถไฟมาแล้ว
Made up my mind.
ตัวเล็กเยอะจริงๆ มานัวเนียอะไรตรงนี้เนี่ย
Call me Jane. Follow me?
โอ้โห มารับกระสุนเราจริงๆเนาะ พาราวันตรงนี้เนี่ย คือ
Last working operator in the lower levels is down here. They cover the system above the floors enemies after day one.
โอ้โห ที่ หนึ่ง 40,000
He's been here since.
ที่หนึ่ง 40,000
Level Z, please. President Carter used his cabin to trap him in the briefing room.
Apocalyptic irony is sus.
A lot of the White House staff was down there too. Members of Congress, the cast of Hamilton. All to Z.
ช่องแคบระวังด้วยนะจ๊ะ มีหงมีหินนะ โอ้ ใครชนอีกเนี่ย โอ้ นี่ไง แก้ว ลูก ไป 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 ดูได้แล้ว ดูได้แล้วจ้า นี่ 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 มีตัวใหญ่ตายพี่จุ๋ม นี่ สวยงามมาก โอ้โห ลูกแก้ว2อันค่ะพี่จุ๋มค่ะ เฮ้ย ปึ๊บ ดูดไกลไปนิดนึง โอ้โห ลูกแก้วลอยไปไกล ตอนนี้ 25,000 ก็ยังได้อันดับ3อยู่ เพราะว่ามันห่างกันมากเลย อันดับ2ได้ 33,000 นะจ๊ะ พี่จุ๋ม 25,000 โอ้โห
No, First Secretary. We're getting close.
34,000 ห่างกันอยู่ 8,000 อะ
Do we really get to check every Z before we kill them?
คะแนนนะคะ คะแนน
Nothing's ever easy, Tony.
ระยะทางการได้มงกุฎช่างยาวไกลเหลือเกินนะจ๊ะ
This is gonna take a while.
Where's Warren?
เข้าซอกเข้าซอยก่อนนะ ชึกชักปูนปูน รถไฟขบวนนี้นะคะ รู้สึกยาวมากเลยค่ะ เฮ้ย ลูกแก้วมา โอ้โห ประธานพรจริงๆ ฟึบ
Go this way.
26,000
We gotta go back and find Warren.
ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ค่ะ
That lobby is full of lobbyists. Well, we can't just leave her out there.
We come all the way down here to
ถ้าเขา ตายกันเราก็จะได้ใส่มงกุฎนะคะ ไปเลยพูดน้อย
The quicker we find the dead president, the quicker we can get that blueprint.
Hey, you think maybe this belongs to the president?
Same. Could be.
I mean, I got it.
ดูดอีกค่ะ ดูดอีกค่ะ ดูดอีกค่ะ
I thought maybe your zombie whispering powers would come in
อันตรายเหลือเกิน
How?
งูเยอะเหลือเกินค่ะช่วงนี้ ดูสิ ดูสิ
The scent? Not a bloodhound. You don't know what's gonna try.
นี่ด้วยความชำนิชำนาญ โอ้
It's a little
มีตัวเข้ามาข้างในด้วยเพื่อจะกินลูกแก้วก็เข้าบ่วงเราเลยเนี่ย
Dying in a bunker.
โอ้โห มอดมาได้ไงคะเนี่ย
Brady too.
โอ้โห กล้ามากเลย ก็นั่นน่ะสิ เข้ามาทำไมก็ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้
You're right. We've learned that the president needs a stronger deterrent. We need a better plan than me simply
ฮ่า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 ฮู้ฮู้ฮู้หวานอร่อยอร่อยนะจ๊ะ
Shut up for a second and listen to the President of the United States. She might have a plan.
ฟับ โอเค
Anybody alive down here?
ขณะนี้ โอ้โห พี่จุ๋มอันดับ2แล้วค่ะ อันดับ2ค่ะ จิปปี้ โอ้โห เพื่อลูกแก้วใช่ไหมคะ ดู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 
Have to check each one.
เฮ้ย เฮ้ย เสียว
Let's go
มองไม่เห็น มุมมองไม่เห็นมากเลยอะ
It's over, bro.
ทางมันลาดลงไง
Whoa, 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 one at a time, boys.
อันดับ2 30,000ค่ะ 30,000 เย้ อยากตบมือกลัวตายมากเลยตอนนี้ ตบมือหน่อยค่ะ ตบมือหน่อย เย้ 30,000 แล้วค่ะ 30,000 โอ้โห นี่ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเข้ามาได้ไงคะเนี่ย
All right, well,
มันมีช่องเหรอคะ
next up, let's keep it moving. Guy shooting in the right sex. Next.
อ๋อ มันมีช่อง
Next.
ยูฮูยูฮู ตายให้เรากินก่อนเราจะเป็นพูดน้อยนะคะ ฟิว เฮ้ย เฮ้ย ระวังชนตูดเขา
Same one.
Are we seriously going to do this with dozens of zombies? We have to. You know, you could help. You're guarding the president. In case
ตายละ ตายละค่ะพี่จุ๋มตายละ
Ready?
Let's go.
ฟึบ อันดับ2นะคะ 30,000 ไล่ตามอันดับ1ที่ 46,000 ค่ะ นี่คือเกม Snake Rivals นะจ๊ะ เพื่อนๆกำลังรับชมนะคะ ช่องจุ่มออซัมอยู่นะคะ
No.
ด้วยความปรารถนาดีนะคะ เอ็นดูรักใคร่นะคะ กรุณาช่วย Subscribe ด้วยค่ะ
It's one of your Secret Service brothers.
อ้าว
Pickle.
จุ่มพี่จุ่มพี่จุ่มเอ้ย
Buried the nuclear pickle.
มันเสียวอ่ะ อือหือ โอ้ย
That's
แล้วก็ชอบเข้ามุมกันจังเลยอ่ะ ดูดิ
Oh, come on, man, just try. All right, but I'm doing this in protest.
อ้าว สวยหวานค่ะ หม่ำแล้วได้หม่ำแล้ว จบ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  โอ้โห ลูกรักปีนี่มันอร่อยจริงๆนะ เกมค่ะเกม โอเค ไปต่อค่ะ พี่ยักษ์มาแล้วพี่ยักษ์
Tell me you don't like fingers!
นี่ พี่ยักษ์นี่ก็ยาวเฟ้ยเลยพี่ยักษ์
Everything is fine. The zombie virus is under control.
สีขาวนี่เป็นอะไรนกนางนวลหรือเปล่าเอ่ย
Take him down! Don't any slows! I got a leg! Secret Service guys, I'm not a leg! How can you tell? Because it's kicking me! Hurry, he's biting through my glove!
Ugh, more spicy than daylight.
Hold him steady!
32,000แล้วนะคะตอนนี้ ฟึบ โอเค ดูดไปเลยค่ะ ดูดไปเลยค่ะ อาณาจักรเรากว้างขวางครับ อาณาจักรกว้างขวางครับ
Well, that wasn't too hard.
โอ้โห อ้อมลูกแก้วเยอะมากลูกแก้ว
No, it's not.
โอ้โห เป็นพูดซะนี่
Where is it I?
ลูกแก้วงับ นี่ ฟึบ นี่ โอ้โห ลูกแก้วเยอะมาก ปิง ปิง ตอนนี้ 33,000 ไล่ล่าตาม 48,000 นะจ๊ะไล่ล่าอยู่นะ 33,900
Hello, Mr. President.
ที่หนึ่งยังไม่ยอมตายจากที่หนึ่งเนี่ย เอาอะไรชนเราเอ่ย
I would just like to officially go on record as saying this plan sucks unilaterally.
โห
Well, it could be worse. You're right, the plan sucks.
เราเล่นงูน้อยนี่ก็งงเหมือนกันนะ
Amen.
So, who can solve this? Find out.
Boring!
Is this him? Yes. That's the president.
พี่น้องเดี๋ยวพี่น้องก็ตายหรอกนะจ๊ะพี่น้องค่ะโอ้โหตัวเมื่อกี้ถ้าไม่เป็นไอ้เนี่ยแกตายแน่เลยตัวมังกรเนี่ย เฮ้ยตายจริงตายจริงตัวนี้ตายแล้วตายแล้วตาย เฮ้ยโอ้ยพี่โจมไม่น่าโลภมากเลย โอ้ย
Too soon.
โอ้ตายแล้ว โอ้โหจะไปกินอาหาร เนี่ยความโลภจริงๆเลยโอ้เสียดายจังเลยท่านผู้ชมค่ะบ๊ายบายไปก่อนนะจ๊ะคลิปหน้าพบกันใหม่ขอบคุณสำหรับการ Subscribe และเฝ้าดูนะคะนี่คือช่อง Jume Awesome ในเกม Snake Rivals
Please stop.
บ๊ายบายไปก่อน